สำหรับพี่น้องฝั่งไทยก็ผู้ใดที่ฟ้าวมาเที่ยวฝั่งลาวก็ฟ้าวมาเด้อ ซ้ำค่าเงินกีบเพิ่นกำลังอ่อนโตนี่ เดี๋ยวสิเบิดโปรโมชั่นก่อนเด้ ส่วนพี่น้องฝั่งลาวฟ้าวไปเติมน้ำมันอยู่ฝั่งไทย เดี๋ยวน้ำมันสิขึ้นทอกันเด้ แต่ว่าช่วงนี้ก็หน้าด่านคึกคักครับ นครพนมน่ะนี่ก็บ่ว่ายูทูบเบอร์คนไทยนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายครับฝั่งลาว ผู้ใดฟ้าวมาก็ฟ้าวมาเด้อช่วงเงิน กีบกำลังสิ แข็งค่าขึ้นได้กำลังสิมีราคาได้ตอนนี้ขนาดราคาน้ำมันอยู่ฝั่งไทยใกล้สิเท่าฝั่งลาวแล้วพี่น้อง ส่วนมากเท่าที่เห็น นักท่องเที่ยวที่เพิ่นมาเที่ยวโดยเฉพาะเพิ่นก็สิเช่ามอเตอร์ไซค์ เช่ามอเตอร์ไซค์หาเที่ยวนำถ้ำนำนี่ล่ะ กำลังเริ่มเพิ่นกำลังเริ่มปรับปรุงเด้ หม้องเที่ยวก็ได้ เห็นหลายอยู่ แต่ว่า หมู่ผมไปนำรถแบบนี้ก็สิบ่ค่อยได้เที่ยวปานใดดอก ซ้ำเงินกีบเพิ่นอ่อนค่าเฮาแลกเงินบาทเป็นเงินกีบ ได้หลายก็ฟ้าวมาครับตอนนี้ เมื่อก่อน ก๋วยเตี๋ยวข้างทางหม้องนี้รถจอดเต็มอยู่ ชามละเกือบแปดสิบบาทบ่เลยก๋วยเตี๋ยวเมื่อก่อนนี่เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เงินกีบสิบพันหรือว่าหมื่นหนึ่งอะ ต้องใช้สี่สิบบาทไทยครับจั่งค่อยสิแลกได้ ซุมื้อนี่บ่ถึงสามสิบห้าบาทซ้ำแลกได้หมื่น กีบอะก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ใช้สี่สิบบาทก็ได้ชามหนึ่งแหละครับซุมื้อนี่นี่ร้านเฝอขวามืออีกร้านหนึ่ง เป็นร้านที่แซ่บที่สุดในถนนเส้นนี้ล่ะ คำม่วนมหาชัยผู้ใดมาก็ลองแวะเบิ่งครับ ฟ้าวมาฟ้าวมาผู้ใดสิมาเที่ยวก็ได้ ธรรมชาติก็ยัง คง อุดมสมบูรณ์อยู่ครับฝั่งลาว ส่วนสถานการณ์ปั๊มน้ำมันอยู่ฝั่งลาวบางปั๊มเพิ่นก็ปิด แต่ว่าพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นก็ข้ามไปเติมน้ำมันฝั่งไทยก็หลายคือกันครับ สถานการณ์ก็เลยคลี่คลายออกหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็ยังเดือดร้อนเรื่องน้ำมันคือเก่าล่ะครับ
สี่สี่กับเป็นหก
บ่ เพิ่นว่าน้ำมันจากรัสเซียที่ว่าเอามาซอยลาวแหม
โอ้ยอย่าไปลงน้ำมันนะรัสเซียรัสเซีย
บ่แม่นบ่
มันแม่งจะเพื่อมันสิมากับเพื่อแห้ง
เอาเขาเข้ามาหลายเด้วันจันทร์ว่างั้น
เขาว่าเขามาจักแสนลิตรเหลือว่าฮอดพี่นี่อยู่ไอ้ไอ้
โอ้ยเป็นล้านลิตรพุ่นเขาว่า
ห้าแสนลิตร
ลาวซ้ำกับบ้านหนึ่งของเขาเนี่ยคือว่าไทยกับซ้ำกับอำเภอหนึ่ง
เออ
มันก็บ่จะค่อยสนปานใดหรอกเขามั้นที่ว่า
โอ
มันมีรายได้อย่างมันซ้ำคนละเมืองนะผมเจ็ดล้านคนหนึ่งมันไม่ไรกันซ้ำกับ
เจ้ มันหลายมันหลายเมืองเนาะเมืองใหญ่เติบได้ลาวเนาะ
ซ้ำกับอำเภอ โอ้คือเหี้ยแท้น่ะ
พุ่นอะจากทางเหนือมาใต้ใหญ่เติบเด้ครับสำหรับปัญหา น้ำมันขาดตลาดก็ยังมีแหน่นิดหน่อยคือเก่าครับ แต่ว่าก็พอแก้ไขได้สำหรับเมืองอยู่ติดชายแดน ไทยลาวก็ได้ เพิ่นก็ข้ามไปเติมน้ำมันพุ่นก็มีบางบางคน แต่ว่าเรื่องการขนส่งก็ยังมีคือเก่าก็ยังต้องใช้ต้องการ น้ำมันคือเก่าครับส่วนสำหรับการท่องเที่ยวก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่เฮ็ดให้ คลี่คลายขึ้นไปหลายเติบละไป ได้กลับมาคึกคักอีกคือเก่าสำหรับการท่องเที่ยวในสปปลาวเนาะ ส่วนมากก็เป็นพี่น้องฝั่งไทยล่ะเพิ่นข้ามมาเที่ยว บ่ว่าทางไทยไปเที่ยวลาว ทางลาวก็มาเที่ยวไทย ก็อาศัยกันไปน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่ <laughs> พ้อเพื่อนเก่าแต่บ่รู้จักเพื่อน
<laughs>